อ๋อกระปุกออมสินน่ารักจังเลยอะฉันฝันอยากได้แบบนี้มาตลอดแดนนี่นายมีอะไรหรอ ฉันก็มีกระปุกออมสินเหมือนกันแต่ข้างในต้องมีอะไรแน่ๆมาทุบกระปุกกันเลยฉันบังเอิญมีค้อนอยู่ใกล้ๆพอดีโอ้โหลูกกวาดเยอะแยะสนุกจังเลยอะฉันชอบทุบกระปุกออมสินสนุกจังทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะบริตนี่โอ้ มันคือช็อกโกแลตนี่นะ ใช่ อร่อยจังเลยดีจัง แต่ว่ามันคือกระปุกออมสินของฉันนะทำไมต้องทุบมันด้วยอะ ฉันโมโหมากเลยนะแดนนี่ อืมอร่อยจังโอ้ยบริตนี่เธอตลกจังเวลาโมโห พอกันทีแดนนี่ฉันมีไอเดียแล้วเอาหลอดมา แล้วก็เอาลูกกวาดเข้าปากแล้วก็เป่าโจมตีเลย โอ้ยไม่นะอย่าบริตนี่หยุดนะขอร้องอะไรกัน กระปุกออมสินของฉันพังเลยแย่ที่สุด ฉันอยากทำเองแท้ๆโอ้ข้างในมีอะไรอะ โอ้อะไรกันเนี่ยมีเงินต้องเยอะแยะ เหลือเชื่อสุดยอดเลยฉันซื้ออะไรก็ได้ที่อยากได้ฮะ หวัดดีขอไอศครีมใหญ่ๆหน่อยครับ เอาได้เลยนี่ไอศครีม โหน่ากินจัง ไปก่อนดีกว่า ผมขออมยิ้มที่ใหญ่ที่สุดเลย เอาแบบที่ดีที่สุดเท่านั้น นี่คือจุ๊บปะจุ๊บที่ใหญ่ที่สุดโอ้โหฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน ขอบคุณนะครับงั้นไปก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้โหแมคโดนัลล์เยี่ยมเลยขอเมนูที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเงินก้อนนี้ นี่ครับคอมโบสุดใหญ่ขอให้อร่อย ขอบคุณมาลองกันอืมเบอร์เกอร์อร่อยเหลือเชื่อโคลาก็ด้วย เก็บลูกกวาดกันหมดแล้วเออเสียงอะไรอะเสียงมาจากไหน แดนนี่นั่นนายเหรอทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ใช่ฉันออกไปกินอาหารกลางวันมาฮะนายน่าตลกจังอ้วนมากด้วยกินเยอะขนาดไหนถึงได้อ้วนขนาดนี้ฮะ โอ้ลูกกวาด ฉันจะกินฉันมีพื้นที่พอสำหรับลูกกวาด เออทำไมเหรอก็มันอร่อยนี่นะ ฮะแดนนี่นายเอาเข้าไปอีกได้ยังไงอะฮะไม่ไหวแล้ว กระบองเพชร ของฉันน่าจะกินได้นะงั้นมาตรวจสอบกัน เอ้ยมันแหลมมาก ของจริงนี่ ฉันก็กลัวฉันไม่อยากเช็คด้วยซ้ำน่ากลัวน่ากลัว แต่เรามี challenge นายต้องทำ ก็ได้จะแตะดูอืมไม่รู้สึกอะไรเลยอะแปลกจัง มีบางอย่างแปลกๆจริงๆหนามไม่แหลมเลยสักนิด เดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรช็อกโกแลต โหสุดยอดฉันโชคดีฉันมีช็อกโกแลตที่เป็นกระบองเพชรอืมอร่อยจังเลย ว้าสุดยอด ฉันไม่น่ากลัวเลยเพราะของฉันดีที่สุด ใช่ใช่ดีใจด้วยนะแดนนี่แต่ว่าฉันได้ของจริงทำยังไงดีอะอ๋องั้นฉันจะใช้เลื่อยตัดหนามให้หมด ตอนนี้ก็คนละเรื่องเลย ออกมา และทีนี้ก็หั่นเป็นชิ้นๆ อืม แบบนี้ดูน่ากินกว่า แต่ยังไม่หมดนะ ทีนี้เราจะใส่ทั้งหมดลงไปในหม้อ และก็ราดน้ำผึ้งลงไปเยอะๆ ฉันว่ามันต้องเข้ากันแน่ๆ และทีนี้ก็ใช้ที่พ่นไฟ โอ้โห ไฟแรงมากเลย อุ่นให้ร้อน อ่าฮะ ทีนี้ก็ถึงเวลาลองชิมแล้ว น่าอร่อยจัง อืม นี่มันดีจริงๆ เหลือเชื่อ โอ้ แดนนี่ นายตัวเปื้อนช็อกโกแลตหมดแล้วนะ กินระวังหน่อยสิ ก็มันหยุดไม่ได้นี่อร่อยจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็อิ่มแล้ว เออ ระหว่างที่แดนนี่พักอยู่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการลองกระบองเพชรของเธอ ตัดเป็นชิ้นๆ และจากนั้นก็ใส่ชาม นี่ก็ละลาย เยี่ยมมาก จากนั้นก็จุ่มกระบองเพชรลงในช็อกโกแลต จุ่มให้ทั่ว แล้วก็ลองกัน ฉันว่ามันต้องดีมากๆเลย อ๋อ เหลือเชื่อ เข้ากันจริงๆอะ อร่อยจนน่าเหลือเชื่อ เดี๋ยวก่อนนะ กระบองเพชรของฉัน ฮะ ฉันเข้าใจแล้ว บริตนี่เธอขโมยกระบองเพชรของฉันไปกล้าได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่ยอมนะ เอานี่ไปเลย หยุดหยุดฉันมีคำแนะนำที่ดีกว่า มาลองกระบองเพชรของฉันสิ จริงเหรอ แล้วทำไมอ่ะ เธอแค่ต้องจุ่มมันลงไปในช็อกโกแลต แล้วก็แค่ enjoy งั้นก็ได้มาลองกัน โอ้โห อร่อยจริงๆด้วย เข้ากันจริงๆอ่ะบริตนี่ ขอบคุณนะ ว้าว มันคือดอกไม้ โอ้โห กลิ่นก็หอม บริตนี่และของเธอล่ะ ฉันเหรอ ของฉันไม่มีกลิ่นเลยอะแต่ทำไมล่ะ แปลกมากเลย เดี๋ยวก่อนนะ
Oh.
อ้ามันคือช็อกโกแลต ไม่ใช่ดอกไม้จริงๆ แบบนี้สิยิ่งดี จริงเหรอ งั้นฉันอาจจะเป็นช็อกโกแลตด้วยก็ได้นะ มาลองกัน โอ้ยแหวะไม่อร่อยเลย มันไม่ใช่ช็อกโกแลต ให้ตายเถอะ บริตนี่อย่าหัวเราะนะ ฉันแค่อยากเช็ค
Hmm.
อ่างั้นฉันทำยังไงกับดอกไม้ดีนะ โอ้ไอเดีย เรียกเชฟมาดีกว่า อ่ะเขามาแล้วสวัสดีค่ะ ทำอะไรก็ได้กับดอกกุหลาบช็อกโกแลตได้ไหมคะ ขอคิดก่อนนะ อย่ารบกวน ทีนี้ฉันต้องการฝา ยกขึ้นสิบริตนี่ ยกขึ้นเหรอ ก็ได้ เออแล้วเค้ก ใช่แล้ว เราจะใช้มัน ดอกกุหลาบช็อกโกแลตตกแต่งเค้ก ว้าว สวยจังเลย ขอบคุณค่ะเชฟ โอ้โห ช้อนเหรอ ขอบคุณค่ะ แดนนี่ออกไปนะ เค้กนี้เป็นของฉัน อืม โอ้ นึกออกแล้ว เพื่อนที่รัก ฉันมีดอกไม้ให้เธอด้วยนะ โอ้แดนนี่นายไม่เคยให้ดอกไม้ฉันมาก่อนเลย ขอบคุณนะ งั้นฉันจะแบ่งเค้กให้นาย ขอบคุณนะ งั้นก็มาดื่มชาด้วยกันสิ ฉันจะรินใส่แก้วให้ และก็มีของฉันด้วย เอาไปเลย ขอบคุณนะ อืม วิเศษ อยากรู้จังว่าครั้งนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลย ต้องดูใกล้ๆ เอาออกมาจากกล่องก่อน โอ้โห ฉันมี bath bomb ช็อกโกแลตนี่นะ โอ้ อร่อยจังเลย และข้างในคืออะไรอ่ะ โอ้โห มีช็อกโกแลตเหลวอยู่ข้างในด้วย สุดยอดไปเลย ฉันมีความสุขอ้าจริงเหรอ แล้วฉันจะได้อะไรอ่ะ น่าตื่นเต้นดูน่ากินจัง เดี๋ยวสักหน่อย เออไม่นะ อย่าแหยงรสชาติเหมือนสบู่เลย ฉันเป่าลูกโป่งออกมาได้ด้วย โอ้ย ตลกเป็นบ้าเลยเธอเลีย bath bomb ถามจริง งั้นฉันจะใช้มันให้ถูกวัตถุประสงค์ ใส่ลงไปในน้ำ ว้าว ดูสิเป็นฟองเยอะมากเลย งั้นฉันจะอาบน้ำกันนะ ดูสิ ฉันสวยแค่ไหนตอนนี้ bath bomb ทำให้ฉันดูสวยมาก แดนนี่นายคิดว่าไงบ้างอะฮะ ว้าว บริตนี่เธอสวยมากเลยอะฉันไม่อยากจะเชื่อฉันรักเธอแล้ว นี่แดนนี่เราเป็นเพื่อนกันนะ ไม่ต้องไม่ต้องมาจูบเลย เศร้าจัง โอ้ นึกออกแล้ว ต้องทำยังไงกับ bath bomb ของฉัน ฉันจะอาบน้ำเหมือนกัน โอ้ไม่นะ มีบางอย่างผิดพลาด ฉันทำช็อกโกแลต bath bomb พังหมดเลย ไม่ต้องเศร้านะแดนนี่ ฉันรู้ว่าจะช่วยเธอยังไง เทนมลงไปดีกว่า ใช่ และมันจะออกมาอร่อยมาก ลองเลย งั้นก็มาทำด้วยกันนะ เอาหลอดไปสิ โอ้ น่ารักจัง งั้นฉันจะลองด้วย โห อร่อยจังเลยช็อกโกแลตเชค ขอบคุณนะบริตนี่ เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นก็กดไลค์และกด subscribe ช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย